โอเคทุกคน นี่ก็เป็นพี่ก็ใกล้จะเปิดเผ่าครบแล้วนะคะ ก็มีพี่เลิฟเอเวอร์พี่อาร์มนะทุกคน นี่ ปื้อพี่เขาช่วยเปิด โอเคตอนนี้ก็ครบแล้ว ตอนนี้ก็แหลกมากด้วย พี่เปิดเผ่าแปดครั้งแล้วนะคะทุกคน พี่ไม่รู้ว่าต้องเปิดเผ่าไหมพี่ว่าน่าจะแปด มาดูซิว่าใช่หรือเปล่า ดูซิ นี่ไงทุกคน คุณพร้อมสำหรับการอัปเกรดถัดไปแล้ว นี่จะต้องเสียเงินสองพัน โอเค จ่ายเลยแล้วกันนะคะทุกคน จ่ายเลยปึ๊บ เรียบร้อย จ่ายแล้ว ส่วนเผ่าก็เหมือนเดิมนะคะทุกคน แล้วก็ ไม่รู้ว่ามันแรงขึ้นหรือเปล่าทุกคนน่าจะแรงขึ้นแหละ โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย